เตือนกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคุณผู้ชมนะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางปลอมก่อนหน้านี้ทางอย.เขาไปจับกลุ่มนะเรื่องของเป็นน้ำยาสระผมที่สระแล้วเนี่ยผมมันอาจจะขึ้น
ยังไง อืม
นะคะทำให้ผมเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่ผมบางทีนี้ไอ้ยี่ห้อที่เขานำเข้ามามันมีแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็มียี่ห้ออะค่ะที่ไปเลียนแบบเขาเอาง่ายๆว่าของปลอมและปรากฏว่ามีคนซื้อไปใช้และปรากฏว่าอะไรไม่พี่ป๋องแทนที่ผมมันจะขึ้นน่ะ
ฮะ อืม ร่วงอะดิ
มันร่วงเกือบหมดเลยค่ะทีนี้ไอ้เครื่องสำอางเนี่ยมันมีอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียว
ครับ โอ้แต่บางที
นะคะโอ้
เราไปดูนะตามเพจที่เป็นช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เออบางทีของมันถูกกว่าในท้องตลาดเยอะนะมันก็ดึงดูดไงว่าเออหรือว่ามันจะของดีแล้วมีราคาถูกหรือยังไงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ คือมันมีหลายคำถามอยู่เหมือนกันเอ๊ะเราจะซื้อดีไหมแต่มันก็ราคาถูกเกินไปก็ต้องฉุดใจคิดกันสักนิดนึงว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยมันทำเหมือนของจริงไงพี่
ฮะ อ่า ไม่แล้วเวลาที่อยู่ในพวก แหล่งที่เป็นช้อปปิ้งแพลตฟอร์มต่างๆนี่นะ
แพลตฟอร์มอะไรต่างๆอะนะ
มันมีคำว่า Official อยู่ข้างหลังไงถูกไหมอย่างเช่นเอาชื่อยี่ห้อนี้มาแล้วมีคำว่า
อ๋อ ค่ะ
Official อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นคือของจริง <laughs> ของทางการของยี่ห้อนี้จริงๆหรือเปล่าไง
มันตรวจสอบยากพอสมควรนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็คณะกรรมการอย.เข้าไปตรวจสอบโกดังค่ะของนายทุนจีนรายหนึ่งเขาไปยึดของกลางได้กว่า
ใช่ครับ
14,000 ชิ้นมีอะไรบ้างมีทั้งมีเจลขัดขี้ไคลด้วยนะคือเวลาทาไปแล้วอะค่ะพี่พอขัดไปมันเหมือนเป็นขี้ไคลของเรานะมันออกไปอย่างเงี้ย
เออ ครับ เหมือนสครับอ่ะใช่ไหม
ประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นเจลอะนะคะมีเรื่องของอะไรล่ะครีมกันแดดก็ปลอม
อ่า อ่า อืม
น้ำหอมก็ปลอมอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวที่เขาปลอมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนกันสักนิดนึงว่าสิ่งที่เราซื้อไปตามโลกออนไลน์เนี่ยนะคะมันเป็นของปลอมหรือว่าของจริงกันแน่เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะคือต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากกรณีเจ้าของผลิตภัณฑ์ครีมทารักแร้ค่ะเขาไปร้องเรียนตรวจสอบร้านขายเครื่องสำอางผ่านทางแอปพลิเคชันก็คือ TikTok นั่นเองที่ขายสินค้าเลียนแบบค่ะเนื่องจากว่ามีลูกค้าไปซื้อกับร้านค้าออนไลน์นี้แล้วก็ร้องเรียนมาบอกว่าเนื้อครีมน่ะ คือมันเหมือนมีลักษณะมันเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะคะเขาอาจจะเคยใช้ของจริงไงและทีนี้พอไปซื้อในแพลตฟอร์ม
อืม
TikTok แบบนี้อาจจะไปเจอราคาถูกแล้วก็เลยไปซื้อมานะคะทีนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบก็พบว่านอกจากครีมทารักแร้แล้วเนี่ยร้านค้าแห่งนี้นะคะยังขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆที่ราคาเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดอีกหลายรายการค่ะเจ้าหน้าที่จึงสืบสวนจนทราบถึงสถานที่จัดเก็บรวมถึงศูนย์ที่กระจายสินค้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วกลัวเนาะ <laughs> เอ๊ะของที่เราสั่งซื้อนี่ของจริงของปลอมเนาะ
กำลังพยายามดูอยู่ยี่ห้ออะไรบ้าง
ค่ะแต่ว่าต่อมาเนี่ยวันที่
อ่า
22 มกราคมนะคะตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับอย.ค่ะเขานำนี่แหละค่ะหมายศาลอาญามีนบุรีเข้าไปตรวจค้นโกดังย่านลาดกระบังกรุงเทพขณะตรวจค้นเนี่ยก็มีนางสาวชมัยพรนะคะแสดงตัวเป็นผู้ดูแลค่ะก็สามารถที่จะตรวจยึดของกลางอย่างที่บอกไปมีครีมบำรุงเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวเลยนะคะหลากหลายยี่ห้อครีมกันแดดก็มี ยาสีฟันปลอมก็มีพี่ โลชั่นปลอมก็มี
อืม
หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้ำหอม เจลขัดขี้ไคล ทิชชู่เปียกก็ปลอม เอาสินะคะ แล้วก็สินค้าอื่นๆ รวม 36 รายการกว่า 14,720 ชิ้น รวมมูลค่านี่ก็ประมาณ 3,600,000 บาทด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ย เครื่องสำอางปลอมนะคะอาจจะมีการต้องสงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงปลอมนี่ก็คือว่าไม่มีเลขที่ใบรับจดแจ้ง เครื่องสำอางไม่ได้แสดงฉลากที่กำกับเป็นภาษาไทยค่ะ ทีนี้พอสืบสวนเพิ่มเติมก็พบว่าโกดังแห่งนี้เนี่ยมีการบริหารจัดการในลักษณะคือเก็บนะคะแพ็คแล้วก็ส่งค่ะซึ่งนางสาวชมัยพรให้การบอกว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ย
อืม
เป็นของนายทุนไม่ใช่คนไทย แต่เป็นคนสัญชาติจีนนะคะ ลองดูซิยี่ห้ออะไรกันบ้างนะคะดูตามกล่องก็แล้วกัน <laughs> คุณผู้ชมนะ
คือเก็บแพ็คส่งหมายความว่าเป็นที่เก็บสินค้าแล้วก็เป็นที่แพ็คเวลาที่ลูกค้าออเดอร์มาแล้วก็ส่งให้ลูกค้าถูกไหม
ใช่ แล้วก็ส่ง ใช่ค่ะ และ
เออ
ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าผู้สั่งสินค้าเครื่องสำอางเนี่ยณขณะนี้คือในโลกออนไลน์เนี่ยเขากำลังฮิตตัวไหนกันอยู่ เขาก็จะนิยมสั่งซื้อทางออนไลน์ แล้วมาจากประเทศจีนนะคะ
อืม อืม
จากนั้นเขาก็จะนำฝากไว้ที่โกดังเก็บสินค้าย่านลาดกระบังแห่งนี้แหละที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปตรวจค้น เสร็จแล้วทำไงต่อเขาสั่งเสร็จแล้วสินค้ามาแล้วนะจากจีนรอแพ็คค่ะ เพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าชาวไทย อุ้ยนึกถึงเวลาเราสั่งซื้อสินค้าแล้วบอกว่าอยู่ระหว่างการจัดส่งมาจากต่างประเทศอ่ะ
เคยมาแล้วเราไม่ได้ด้วยนะแล้วขอคืนเงินด้วยนะเคยสั่งแก้วบางอย่างอ่ะเออ
<laughs> ใช่ ค่ะค่ะอันนี้ก็ต้อง
น่าจะเป็นแบบนี้นะผมว่า
ไม่รู้ ก็ลองดูกันแล้วกันนะคะ เวลาสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะคะ คือเบื้องต้นก็มีความผิดหลายข้อหาด้วยการตามพรบเครื่องสำอาง หลังจากนี้จะส่งสินค้าไปตรวจพิสูจน์หากพบการผสมวัตถุต้องห้าม ก็จะเข้าข่ายขายเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัยในการใช้ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่โกดังที่นี่ที่ยึดได้นะ ในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็ยึดโกดังลักษณะแบบนี้มาหลายโกดังแล้วด้วยนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ตามปริมณฑลต่างๆ ก็อย่างที่บอกค่ะ สั่งมาจากต่างประเทศ แล้วก็จะมีศูนย์กระจายสินค้า
อืม
พอมีคนสั่งเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีการแพ็คแล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้านั่นเอง
โอ้ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักเลยนะเคย้
โอ
ล่าสุดที่ก่อนหน้านี้ก็เลยนะลูกชิ้นใช่ไหมของกินของใช้ลูกชิ้น9ยี่ห้อดัง
โอ้ลูกชิ้น
<laughs> แต่ละยี่ห้อเนี่ยดังๆแล้วไปดูโรงงานที่แบบ
โอ้โห
ถ้ามาจากตรงนี้จริงๆเนี่ย <laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะเรื่องของสุขภาพอ่ะนอกจากนี้น้ำดื่มเราก็เห็นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
กอกอยู่ที่บ้าน หลังเล็กๆเองเนี่ยนะครับคือหลายๆอย่างมันต้องช่วยกันนะนอกจากถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่นั้นชุมชนเนี้ยเห็นโรงงานต่างๆที่มันดูเหมือนเอ๊ะมันจะไม่น่าจะใช่ในการที่จะผลิตของออกมาของกินของใช้จริงๆแล้วอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายทั้งกินทั้งทาภายนอกเนี่ยมันกระทบหมดจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างกรณีที่มีการจับกุมหลายครั้งต่อหลายครั้งเนี่ยก็คือ
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ หรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วเนี่ย
แจ้งใช่ไหม เออ
นะคะแล้วก็ตำรวจเขาก็มาสืบสวนสอบสวน แล้วก็ไปพบเนี่ยแหละแหล่งผลิตนั่นเองค่ะ
ครับต้องช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาในชุมชนของตัวเองเอ๊ะถ้ารู้สึกว่ามีอันเนี้ยไม่น่าจะไว้วางใจนะเอาลองตรวจสอบดูกันสักหน่อยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างมากขึ้นครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ